วาดรูปนี่มานานยัง
อ่าสองปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเรียนจบอะไรมา
เรียนจบ ไม่ใช่เหมือนของไทยค่ะแต่ว่าไปเรียนยันกงมาค่ะ
เรียนย่างกุ้งจบชั้นอะไรอ่ะ
ค่ะ มันแบบศิลปะตั้งหากค่ะ
อ๋อศิลปะตั้งหากเลยแล้วทำไมมาขายที่นี่อ่ะ
ค่ะ
ทำไมมาทำไมมาขายที่นี่อ่ะ
ที่เพราะว่าผังพม่าเนี่ยมันไม่มีไม่มีใครขายก็เลยมันต้องขายคนเดียว
อืมอืม
ผังพม่าผังไทยเขาก็มันก็บางคนก็มีที่เชียงใหม่เนาะ
อืม
แม่สายเขาก็มาเอานี่ไปขายเชียงรายเขานี่เขามาเอาไป
อืมอันนี้มันเป็นศิลปะแบบไหนเนี่ย
สีศิลปะ
แบบแบบแบบไหนเรียกแบบอะไรพระเนี่ยเป็นพระอะไรเนี่ย
ภาพประจำวันเกิดค่ะ
พระพม่าหรือสไตล์พระไทยเนี่ย
มันก็เป็นพม่าเหมือนกันค่ะ
พระพม่าอืมแล้วรับรูปไหนที่ขายดีรูปประเภทไหน
ถ้าเป็นพระนี่จะแถวสองแถวนี่จะขายดีกว่าแต่ข้างบนนี่มันเป็นแบบ
พระประจำวันเกิด
อ่าใช่ค่ะ
อืมแล้วเราขายราคามีราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ
ราคามันก็ไม่แพงค่ะแปดสิบกับห้าสิบบาทแค่นั้น
อืมแปดสิบบาทเอาก็ที่ซื้อไปมันร้อยกว่าบาทนี่
ค่ะ อ๋อ <laughs> อันนั้นมันเป็นคนค่ะ
อ๋อเป็นคนคนจะแพงกว่าพระ
คนนี่ร้อยสามสิบอ่า
เอาทำไมคนมันแพงกว่าพระที่จริงพระน่าจะแพงกว่า
คนนี่มันมันทำรายละเอียดมันเยอะกว่าจริงๆมันอ่าถ้าเป็นคน
อ๋อเยอะกว่าใช่ไหม อัน อืมนี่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 วาดรูปคนเดียวเลย
วัดคนเดียวหมดเลยค่ะ
ใช้ใช้เอ่อสีอะไรนะ
สีน้ำ
สีน้ำแล้วซื้อสีน้ำที่ไหนอะ
ค่ะ ซื้อสีน้ำก็ไปซื้อของพม่านี่แหละค่ะมีอ่า
อ๋อซื้อของพม่า อ๋อแล้วไม้นี่มีใช้ไม้อะไรบ้าง
ไม้ไม้สักก็มีไม้ธรรมดาก็มีถ้าเราไปซื้อก็เป็นเศษไม้เศษไม้ไปซื้อก็มาตัดคนเดียวขัดคนเดียว
อืมอ๋อ อ๋อแล้วทำคนเดียวหรือมีแฟนช่วย
ทำที่บ้าน <laughs> คนเดียวค่ะ
แฟนช่วย อ๋อแฟนช่วย
แฟนก็ทำงานเขาต่างหาก
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้ทำอันนี้ทำคนเดียว
แล้ววันวันหนึงขายได้เยอะไหมเนี่ย
บางวันก็ขายได้บางวันก็ไม่ได้ถ้าบางวันลูกค้าประจำมาก็ขายได้เยอะอยู่
ว่าขายได้สูงสุดเท่าไหร่
ก็สองพันกว่าสามพันอย่างนี้ก็ขายได้ค่ะ
เอออ๋อแล้วส่วนมากเสาร์อาทิตย์จะขายดีป่ะ
แต่วันอาทิตย์ปิดร้านค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
วันอาทิตย์นี้เพราะว่าอายุดเลยค่ะ
อ๋อหยุดเลยโอ้เสียดายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วพูดถึงรูปพระกับรูปคนนี่รูปพระขายดีกว่า
รูปคนนี่เพราะว่ายังไงที่จริงมันก็ขายดีอยู่เพราะว่าเราขายถูกก็มันก็แบบค่าเพ้นมันไม่มีก็เลยขายแพงหน่อย
อืมอืม
บางคนเขาก็สนใจอยู่ไม่กล้าซื้อมันแพง
แล้วมีคนซื้อของเรานี่ไปขายที่ไหนบ้างมีคน
ที่เชียงรายก็มี
ที่เชียงรายก็มี
แม่สายนี่ก็มีค่ะเชียงรายเขาขายภาษาเหรอ
เออแม่สาย เออ
ภาษาถนนคนเดิน
อ๋อแล้วเขาซื้อเขาอย่างเราเราขายส่งนี่อย่างรูปพระนี่เราขายเท่าไหร่แล้วเขาไปขายเท่าไหร่
เขาก็เอาไปขาย อันนี้ถ้าเขาไปขายก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนี่ขายได้อยู่
อืม เขาซื้อจากเราห้าสิบบาทนี่นะ
อ่า อ่าห้าสิบบาทนี้แล้วแต่เขา
อืมแล้วแต่เขาเออ
เขาคิดเขาแต่ไม่ต้องมาไกลที่นี่เขาไปขายที่สตะโกงนี่เขาขายเก้าสิบเก้าวันแล้วแค่นี้นะ
อืม อืม
เพราะว่าเราก็เข้าใจ <laughs> เราเป็นคนเพ้นเอง
อืม อืมเราเพ้นเองใช่ไหม
เอาคาเพ้นก็พอละค่ะ
แล้วเพ้นรูปไหนรูปประเภทไหนยากรูปรูปเพ้นรูปอะ
อ่ารูปคนนี่ยากที่สุดเลยค่ะ
ตอนนี้เราข้ามมายังฝั่งพม่านะครับ เพื่อมาดูงานศิลปะจากไทยใหญ่ใช่ไหมพี่ ไทยใหญ่ ทุกอย่างนี้พี่เขาเพ้นเองทำเองหมดขายเองส่งเอง แพ็คเอง <laughs> ครับก็เป็นงานไม้นะครับอืม เป็นงานไม้เพ้นท์เป็นงานเพ้นท์ใช่ไหมครับพี่
ค่ะสีน้ำค่ะ
เป็นงานเพ้นท์โดยสีน้ำ
สีน้ำแต่
นี่คือยังไม่ได้ทาแลกเกอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ สีดิบของมันยังไม่ได้ทาแลก พอลงแลกเกอร์ก็จะเป็นสีนี้ครับ โอเคครับเราตามมาดูหน้าร้านกันเลย ดูเป็นมืออาชีพมากเลยนะ นี่ครับด้านหน้าร้าน ก็จะมีหลายแบบให้เลือกสรรกัน มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่มีรูปภาพวาดเป็นสาวชาวพม่า
เนี่ยหมายเลขหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลย
นี่ครับ คือนี่ คุณหมวย ขายเองเพ้นเองครับ
หมวยแรง
หมวยแรง
หมวยไม่แรงก็อย่าไปซื้อ <laughs> ต้องซื้อหมวยแรง
<laughs>